สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จับตาเพื่อไทยก้าวไกล แยกกันเดิน รวมกันตี ประชาธิปัตย์เป็นได้แค่หางเครื่องของระบอบประยุทธ์ ชี้โพรงให้กระรอก หรือดักทางเสือเผ่น แต่ระดับปรมาจารย์เก๋าเกม อย่างนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร ขยับแต่ละกระบวนท่าต้องมีเป้าหมายแฝงอยู่ในความล้ำลึก ตามช็อตล่าสุดที่เจ้าตัวพูดเชิงหลักการเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขมีผลบังคับใช้ สภาต้องเตรียมการแก้ไข พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง และพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งให้สอดคล้องไม่ซับซ้อนมาก รัฐบาลน่าจะเสนอกฎหมายเข้ามาเดือนธันวาคมนี้ หรือมกราคมปีหน้า เข้าใจว่ากระบวนการคงไม่ช้า ช่วงเวลานั้นหากมีการยุบสภาจะมีปัญหา พูดไว้เผื่อล่วงหน้า แต่หวังว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นระดับปรมาจารย์ชวนออกมาจุดพลุเกมหักมุม ในห้วงจังหวะคาบลูกคาบดอก รัฐธรรมนูญแก้ไขกติกาใหม่ บัตรเลือกตั้งสองใบ ยื่นปลายจมูกแตะเส้นชัยแล้ว ยังมีแนวโน้มสะดุดหัวทิ่ม จุดพลิกผัน หากยุบสภาในห้วงออกแบบกฎหมายลูก การเมืองแบบไทยๆ อะไรก็ไม่ชัวร์ อย่าเพิ่งแทงเต็งไฮโลเปิดถ้วยแทงแต่ทั้งหมดทั้งปวง โดยเงื่อนไขสถานการณ์ที่ไหลไปตามธรรมชาติ สัญชาตญาณนักเลือกตั้งอาชีพ ทุกค่าย ต่างลุยพื้นที่ เตรียมพร้อมลงสนามกันคึกคัก ปักหมุดจับจองโควต้าลงสมัครสมาชิกชิงเก้าอี้ สสกันหมดแล้ว แนวโน้มแบบที่ค่ายนายใหญ่ดูไบกำลังฮึกเหิมกับกติกาเอื้อเรา ส่งเสริมกำลังกันคึกคัก ตีปี๊บกระแสแลนสไลด์ ล่อใจอดีตสสแห่กลับไปตายรังเก่า นัยยะว่าเก้าอี้ดนตรี ใครเผลอ ลังเล เจอเสียบทันทีขณะที่พรรคก้าวไกลก็ไม่ปล่อยให้โอกาสในการตีเหล็กกำลังร้อน ทีมเด็กรุ่นใหม่ดูจะเชี่ยวกว่ารุ่นใหญ่ด้วยซ้ำ ในยุทธศาสตร์เบิ้ลเรตติ้ง ชิงกระแส New Voter กับชนชั้นกลาง อย่างที่เสี่ยทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล นำขบวนบุกถ้ำเสือจังหวัดสุพรรณบุรี ประกาศเจาะฐานที่มั่นของตระกูลศิลปะอาชาแบบไม่เกรงศักดิ์ศรีเจ้าถิ่นอย่างเดอะท็อปนายวราวุธ ศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม มวยเครื่องร้อนไม่สนรุ่นฟลายเวท เฮฟวีเวท ท้าชกดะ ยี่ห้อสีส้มแห่กระแสกองเชียร์ ปลุกพลังฮึกเหิม ขุนศึกในค่าย อีกทางก็เป็นการกดดัน วัดใจขบวนการล้มกระดาน ที่จ้องเตะตัดขา ยุบพรรคก้าวไกล ตีรังต่อ กันอีกเป็นรอบที่สอง ตามสภาพการถ้าบัตรเลือกตั้งสองใบยังสกัดความร้อนแรงเด็กเฮี้ยวไม่อยู่ที่แน่ๆโดยเงื่อนไขสถานการณ์คู่แข่งในสนามเลือกตั้งตัวจริงน่าจะเป็นค่ายเพื่อไทยกับทีมเด็กก้าวไกลที่ต้องแชร์ส่วนแบ่งตลาดกันเองจากเป้าหมายกลุ่มเดียวกันนั่นก็ไม่แปลกที่ทีมก้าวไกลกับลูกหาบทีมดูไบจะไปกันคนละทางแยกกันร่างกฎหมายลูกประกอบรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขคนละเวอร์ชั่นเพื่อไทยเน้นให้นับคะแนนปาร์ตี้ลิสต์แบบฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่ก้าวไกลลุ้นให้นับแบบฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งมันจะทำให้ผลที่นั่งสสบัญชีรายชื่อแตกต่างกันเยอะ ทีมลุงโทนี่วูดซัมกับขบวนการเด็กเฮี้ยวแยกกันเดินแต่โดยเส้นทางบังคับที่ขนาบด้วยฝ่ายอนุรักษ์นิยมและขบวนการต้านระบอบทักษิณสุดท้ายหลังเลือกตั้งเพื่อไทยกับก้าวไกลก็ต้องไปรวมกันตี ภายใต้เงื่อนไขสถานการณ์เดียวกันกับขุมข่ายอำนาจสามปอที่หนีไม่พ้นสภาพไผ่แยกกอตามสภาพเสือหลายตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้โดยเฉพาะเสืออย่างบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเจ้าของรหัสไลน์ไทเกอร์วันกับเสืออย่างผู้กองนัดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคที่สวมหนังเสือของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ อาฟเตอร์ช็อคศึกกบฏรอยเลื่อนใหญ่เกินจะเยียวยา อาการแบบที่เห็นกันตรงหน้าผู้กองนัดนำทัพใหญ่ไปปักหมุดจังหวัดขอนแก่นยึดเป็นเมืองหลวงภาคอีสานของทีมพลังประชารัฐประกาศส่งสสสี่ร้อยเขตทั่วประเทศชูธงแม่ทัพใหญ่คือพลเอกประวิตรสู้เพื่อบิ๊กป้อมเท่านั้นไม่มีแม้แต่คำเดียวที่จะเอ่ยถึงชื่อพลเอกประยุทธ์ขายในบัญชีนายกค่ายพลังประชารัฐทีมแห่อำนาจสามปอส่อแววแยกกันเดินแต่จะไปรวมกันตีหรือไม่ ตรงนี้ไม่มีการันตีเพราะผู้กองนัดกับนายใหญ่ดูไบก็อู้เหนือรู้ภาษากันดี เสียงเตือนของนายเทพไทยเสนพงศ์ในเรื่องเลือกตั้งเป็นเสียงแห่งความกังวลห่วงใยเหมือนกับเป็นความห่วงใยต่อสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ต้องประสบเพราะถึงอย่างไรนายเทพไทยก็มีเลือดของประชาธิปัตย์อย่างเข้มข้นจึงหลุดคำทำนายถึงแนวโน้มการมาของระบอบทักษิณกระนั้นที่ไม่ควรมองข้ามคือการมาของระบอบทักษิณบทบาทและความหมายคือการเข้ามาแทนที่ระบอบประยุทธ์ที่มีอิทธิพลในปัจจุบันจึงเท่ากับเป็นการเตือนต่อระบอบประยุทธ์จะเข้าใจเสียงเตือนนี้จะต้องทำความเข้าใจต่อสิ่งที่เรียกว่าระบอบประยุทธ์ให้ดีหากฟังจากน้ำเสียงตรวจสอบจากท่าทีเหมือนกับจะอยู่ตรงข้ามกับระบอบประยุทธ์แต่หากพิจารณาจากสถานการณ์หลังเดือนมีนาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสอง ต้องยอมรับสถานะและความเป็นจริงของพรรคประชาธิปัตย์ คือนับแต่การตัดสินใจร่วมขานชื่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นส่วนหนึ่งของระบอบประยุทธ์ ยิ่งการคว่ำร่างรัฐธรรมนูญฉบับ Resolution ยิ่งเด่นชัดไม่ว่าอาการของประชาธิปัตย์ต่อสังคมจะแสดงความเป็นอิสระอย่างไรแต่ยอมรับเถิดว่าการตัดสินใจต่อแต่ละสถานการณ์ทางการเมืองในเวลานี้ทำให้ประชาธิปัตย์ถอยห่างจากหลักการเดิมของพรรคไกลอย่างยิ่งอย่างน้อยพื้นฐานเดิมของประชาธิปัตย์คือเสรีนิยมแต่ทุกครั้งที่ประชาธิปัตย์ตัดสินใจไม่ว่าเมื่อเดือนมิถุนายน หกสอง หรือเรื่องในห้วงเดือนพฤศจิกายน หกสี่ กลับสะท้อนโฉมใหม่ของพรรคคือดำรงอยู่ในลักษณะหางเครื่องของระบอบประยุทธ์ชะตากรรมของพรรคประชาธิปัตย์จึงฝากเอาไว้กับชะตากรรมระบอบประยุทธ์เด่นชัดแม้จะมีปฏิบัติการลับเพื่อสร้างคะแนนนิยมที่เหนือกว่าพรรคพลังประชารัฐเหนือกว่าพลเอกประยุทธ์ผ่านระบบโพลหลายสำนักแต่ก็ไม่อาจหนีพ้นจากร่มเงาแห่งระบอบประยุทธ์ไปได้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐและข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ